ครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ แม่น้ำโขง ที่บ้านห้วยเอียนนะครับ จุดชมวิวตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยนะครับ จุดชมวิว น้ำโขงที่บ้านห้วยเอียนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ นี่ฮะรีสอร์ท ทางตรงนี้เขาก็จะทำเป็นสกายวอล์กนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวมาเดินนะครับ หรือ คนที่สัญจรไปมาก็จะพักชมวิวกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราไปทางโน้นนะครับ ทางซ้ายมือก็จะไปทางอำเภอเวียงแก่นนะครับ ไปเวียงแก่นไป ภูชีฟ้าไปผาตั้ง แล้วก็ออกไปทางอำเภอเทิงนั่นนะครับ ถ้าไปทางด้านขวาก็จะเข้าไปทางอำเภอเชียงของนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ สกายวอล์คคอฟฟี่ครับ ตรงนั้นนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร เนี่ยครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าซ้ายก็ไปเวียงแก่นนะครับ ถ้าขวาก็ เข้าไปอำเภอเชียงของนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ในตัวอำเภอเชียงของนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับอำเภอเชียงของนะครับผม สวยงามมากครับ มี ทำอย่างดีเลยนะครับ มีโต๊ะให้นั่งกินข้าวนั่งพักผ่อนกันตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น เขตแบ่งนะครับ ระหว่าง อำเภอเชียงของกับอำเภอเวียงแก่นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ได้มา ทางเชียงของเวียงแก่นก็ เชิญแวะพักผ่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านกาแฟพาโนรามานะครับ และคงต้องขอ จบคลิปนะครับ พาชมวิว แม่น้ำโขงที่ จุดชมวิวบ้านห้วยเอียน อำเภอเชียงของนะครับ จังหวัดเชียงรายไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามนะครับ คลิป อำเภอเชียงของครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับดีๆจากผมนะครับ หรือ ผมจะพาไปที่ไหน ยังไงคลิปต่อไปเจอกันครับ ขอบคุณครับ